เข้าใจว่าประมาณ 3 ทุ่มครึ่งเนี่ยนะครับเขาจะขอให้ทางเจ้าหน้าที่ออกมา คือตอนนี้ตัวเลขยังไม่นิ่งจริงๆคุณผู้ชมครับ บางที่ก็ 15 บางที่ 20 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคงต้องฟังเขาเรียกอะไรส่วนกลางซึ่งไม่แน่ใจพรุ่งนี้กัมพูชาน่าจะเป็นคนออกมายืนยัน
อืม ครับ
ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวให้ดูสักนิดนึงลองขึ้นผังหน่อยนะฮะทางเข้าออกคาสิโน เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยวันนี้ตอนที่เราคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดคุณผู้ชมคงได้ยินนะครับว่าพี่กู้ภัยเนี่ยที่เขาขึ้นไปลำเลียงผู้เสียชีวิตเนี่ยปรากฏว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผังทางเข้าออกมันอยู่ที่ไหน ทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยคือเรื่องที่ต้องเร่งช่วยคนเนี่ยนะฮะประเด็นก็คือว่าวันนี้จากการดูเนี่ยในส่วนของซากอาคารเป็นยังไง
คือซากอาคารมันจะมีทางเข้าออกเขาเรียกว่าเป็น3จุดด้วยกันจุดที่1เนี่ยคือบริเวณด้านหน้าที่ชั้น1ตรงเนี้ยคือทางเข้าสำหรับคนทั่วไปคือคนที่จะมาเข้าใช้บริการโรงแรมแล้วก็คาสิโนจุดที่2ชั้น1ด้านหลังตามเลข2เลยนะฮะตรงเนี้ยคือเขาบอกเป็นทางเข้าออกสำหรับพนักงานเข้าออกได้แต่ว่าจุดเนี้ยทางผังเนี่ยมันไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่เพราะว่าด้วยสภาพที่เกิดเหตุมันถูกไฟไหม้ไปหมดแล้วอีกจุดหนึ่งคือจุดที่3คือทางเชื่อมซึ่งตรงนี้เป็นทางเชื่อมระหว่าง2อาคารก็คือส่วนของโรงแรมแล้วก็คาสิโนส่วนใหญ่มันเสียหายทั้งหมดทำให้ตอนนี้เจ้าหน้าที่เองก็ทำงานยากลำบากเพราะว่าเวลาเข้าเนี่ยก็ไม่รู้จะเข้าทางไหนเวลาจะขนออกก็ไม่รู้จะออกทางไหนเหมือนกันนะฮะ
ล่าสุดคุณผู้ชมครับวันนี้ทางด้านร้อยตำรวจเอกกฤษณะเอี่ยมสะอาดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้โดยเบื้องต้นเองเนี่ยนะครับกัมพูชาได้มีการร้องขอความช่วยเหลือหลังจากที่ไม่สามารถควบคุมไฟได้อ๋อแล้วลืมบอกไปถ้าคุณผู้ชมเห็นตอนกู้ภัยทีมงานเปิดคลิปตอนที่พวกกู้ภัยเขาขึ้นไประงับเหตุหน่อยสิฮะตอนที่ไฟไหม้ที่เขาฉีดน้ำกลายเป็นว่าตอนแรกที่เรากำลังสงสัยบอกว่าเอ๊ะ ภาพตอนที่เขาระดมฉีดน้ำพร้อมกับซากตึกที่เกิดขึ้น ประเด็นก็คือคำถามคือรถน้ำไม่มีเลยเหรอตรงนั้นคำตอบคือเขาไม่มีเลยนะฮะเขาต้องเอาจากรถของเมืองไทยฮะเพราะเอาจริงของบ้านเราเดินไปนิดเดียวก็ถึงแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ฮะบอกห่างพรมแดน200 เมตรเท่านั้นเอง
นี่ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงต้องเอารถของคนไทยเนี่ยเข้าไปเสริมคุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเขาไม่มีเจ้าหน้าที่นั่นก็หมายความว่าพอเราไปถึงเราก็ไม่เคยเข้าไปสำรวจบ่อนเขาคาสิโนต้องเรียกว่าคาสิโนเนี่ยนะฮะดังนั้นเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ตรงคนที่ติดเนี่ยอยู่ตรงไหนกันแน่จนกระทั่งมาเห็นอีกทีหนึ่งก็คือว่ามันก็จะมีคลิปของหลายๆคนใช่ไหมที่ต่างพากันกระโดดหนีเจ้าหน้าที่เราเองก็ทำได้แต่อยู่ภายนอกฮะโดยการฉีดน้ำเลี้ยงตลอดระยะเวลาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วก็อย่างที่ทราบมีการปะทุใหม่รอบหนึ่งคือตอนตี
ใช่ฮะ
4และเมื่อหัวค่ำก็ปะทุขึ้นมาอีกยืนยันว่าจริงๆแล้วในจุดนี้น่าจะมีคนไทยอยู่เป็นพันคนนะฮะโดยในจำนวนนี้ ผู้ที่เสียชีวิตอย่างที่คุณผู้ชมทราบขึ้นภาพนิ่งของน้องที่เสียชีวิตขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามีอยู่คนหนึ่งซึ่งวันนี้เราทราบชื่อแล้วใช่ไหม
น้องแม็กใช่ฮะน้องแม็กฮะที่บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุแล้วกระโดดลงมา
ภาพนิ่งน้องแม็ก น้องที่เข้าไปช่วยเหลือผู้หญิงท้อง ขณะเดียวกันถามว่าเหตุการณ์ทั้งหมดน่าจะยังมีคนติดอยู่ข้างในหรือไม่ ตอนนี้คาดว่าอาจจะยังมีการติดอยู่อย่างเมื่อกี้ที่ผู้สื่อข่าวเรารายงานเพราะบอกว่าเพิ่งเอาศพออกมาอีก 2สำหรับในส่วนของคนเจ็บนะครับคุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันมีด้วยกัน108คนนะฮะและถ้ายืนยันตรงนี้สำหรับคนไทยนั่นก็คือ
ใช่ฮะ
น้องผู้ชาย
ใช่ฮะน้องแม็กฮะ
น้องแม็ก น้องแม็กน่าจะเป็นคำยืนยันคนเดียวเท่านั้นที่เสียชีวิตนะครับขณะที่ผู้เสียชีวิตที่เจอในตึกล่าสุดตอนนี้มี17คนนะฮะ17คน กำลังรอพิสูจน์อัตลักษณ์ใน17คนนี้รู้ชื่อก็คือแม็ก
อืม
ส่วนที่เหลือมีอีก15คนเป็นคนไทยยังไม่รู้ชื่อ แสดงว่ายอดตอนนี้ถ้าฟังจากตำรวจคือ17เป็น17ก่อนนะฮะฟังเสียงตำรวจชี้แจงหน่อยฮะ
คาสิโนแกรนด์ไดมอนด์ปอยเปตนะฮะจะเป็นจุดที่ไฟเริ่มไหม้ก่อนนะครับแล้วก็เริ่มลามไปยังตึก 18 ชั้น ก็มีพนักงานที่พักอาศัยและทำงานอยู่ในนั้นนะเกือบพันคนได้ครับ ผู้เจ็บป่วยเนี่ยทั้งหมด 108 คนนะฮะที่ส่งมาไทยรักษาที่ไทยนะฮะ มีเสียชีวิต 1 คนนะครับจากการตกจากที่สูง แล้วก็ตอนนี้มีเสียชีวิต จากที่ตึกที่สามารถนำศพออกไปได้เนี่ย จำนวน 17 คนครับที่อยู่วัดตราดครับผม
คุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นถ้าฟังจากทางตำรวจยอดตอนนี้คือ17ศพนะฮะใช่ไหมอย่างเป็นทางการ
ใช่ฮะ 17ศพ แล้วก็คนไทย15
คนไทย15นะฮะ มีแต่เรื่องใหญ่ทั้งนั้นเลยสิ้นปี
ดูออนไลน์ไม่สะดุดบนแอป 34 HD ดูสดกดโหวตทันกระแส ไม่อยากตกเทรนด์กดโหลดเลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง AMARINTV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ